พี่โปรดพี่โปรดเหนื่อยเอานวดแบบพี่เป้ยอ่ะ
วิทยาลัย แล้วว่าโอ้โห
อ่าแบบแม่เป้ย
แม่เป้ย
แบบแม่เป้ย
ถูกต้องนะฮะ
โอ้รักเออรักพี่โปรดอืมโอ้โอ้พี่โปรด
ลุงแจ้งต้องการสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ประจำจังหวัดอ่างทองนะฮะ
นวดอ่ะ เอานวดช่วยกันพี่โปรดเหนื่อยลูก
ก็ตรงนี้แหละในพื้นที่บ้านนี่แหละ
โปรด พี่โปรดวิ่ง
ทางกรมศิลปากรสามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ดูแลพื้นที่นี้นะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
แต่เช้าพี่โปรดไปวิ่งออกกำลังกาย โปรดเหนื่อย อืม
นี่ฮะ
โอ้
บอกว่าโบราณวัตถุที่ขุดเนี่ยนะฮะถ้าตามหลักกฎหมายเลยนะ
น้องก็น่ารักนวดด้วยสิคะ เหมือนเหมือนนวดให้ เหมือนนวดให้แม่เป้ยอ่ะ
ไม่ว่าจะขุดเจอตรงไหนอะไรยังไง
ทำไงคะ พี่โปรดเมื่อยขาเนี่ย
เป็นพื้นที่ของใครก็ตามนะครับถ้าขุดเจอถือว่าสิ่งของเหล่านั้นต้องตกเป็นของกรมศิลปากรทั้งหมด
พี่โปรดหลับแล้วเนี่ย นวดตรงนี้ ปรินวดขาสิ
นะกรณีของลุงแจ้งถ้าต้องการที่จะสร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์แล้วก็สร้างอยู่ในพื้นที่บ้านตัวเองตรงนี้เนี่ยถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ แต่ก็ต้องพูดคุยแล้วก็แจ้งเรื่องราวให้ทางศิลปากรดู
พี่เลย โอ้น้องจะหอม
เป็นขั้นตอน
เอาหอมข้างนี้ก็ได้อ่ะ
และกรมศิลปากรจะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลให้เรื่องการเก็บรักษา
อืม น่ารัก
การคงไว้ซึ่งสภาพต่างๆให้ดีที่สุด
อืม โถไม่คุ้ม
นะฮะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูกันยาวนานต่อไปนะครับทีนี้ข้อสงสัยที่ว่าเออตกลงเนี่ยสิ่งของเหล่านี้นะฮะ โบราณวัตถุเหล่านี้นะฮะหรือว่าโครงกระดูกที่เจอเนี่ยมันเป็นยุคสมัยไหนอะไรยังไงกันแน่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยังผู้เชี่ยวชาญ
Susie.
กำลังจะบอกว่า กำลังจะบอกว่า กำลังจะบอกว่าอะไร กำลังจะบอกว่า
ไม่มา
น้องไม่ฟังใช่ไหม
ส้มไม่มา
โถซื้อหนังสือมาให้น้อง เอ็นดูแต่น้องไม่สนใจ แป้น ให้เกียรติพี่โปรดหน่อย โถเอ็นดูมาแม่มาแม่ฟังค่ะมา มา มาค่ะเล่าให้แม่ฟังแม่ฟังเองแต่ป้าพี่ทำไมคะ อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ แป้นไม่ได้สนใจเลยแป้น พี่โปรดอุตส่าห์ซื้อหนังสือมาให้ ดูมันโอ๊ย โอ้เอามามามาเล่าให้แม่ฟังนะคะ มาค่ะ มาค่ะ